สวัสดีครับทุกคน เราเดินทางมาถึงประเทศจีนเป็นทางการแล้วหลังจากผ่านด่านตมมาได้อย่างราบรื่น
อย่าง ครับ
เรานั่งรถคันเดิม ตรงไปที่โรงแรมเลยครับ ภารกิจต่อไป เข้าสู่ฐานทัพ ยานอวกาศของเรา ตามมาดูกันเลยครับว่า โรงแรมฉามหลงสเปซชิพจะว้าวแค่ไหน ออนิวเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนด้วยนะคะ ตามมาชมกันเลย
นี่คือห้องของเรา
นี่คือห้องพักของเรา น่ารักไหมครับ ไว้เดี๋ยวออนิวจะมารีวิวอีกรอบนะคะ เราจองไว้สองห้องนะคะ ที่ต้องจองสองห้อง เพราะว่าได้เล่นเครื่องเล่นครบทั้งสี่คนเลยครับทุกคน
จะ
ตอนพวกเรามาถึงเนี่ยก็เย็นและเริ่มหิวแล้วครับ แต่ต้องรีบไปดูการแสดงโชว์ เลยต้องจัดขนมปังชั้นล็อบบี้ไปก่อน ร้านนี้ครับทุกคน อร่อยมากเลย
いただきます。
โชว์ในคืนนี้จัดที่จูไห่ฉามหลงตีเตอร์ครับ ซึ่งจะมีบริการรถ shuttle bus จากโรงแรมไปถึงที่เลย สะดวกมาก ออนิวเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนชมแบบยาวๆเลย ลองไปชมกันดูนะครับ
อ๋อโอเค เอาแล้ว
อ้อลืมบอกไปเนี่ย
ที่
คนไทยมาเที่ยวเยอะมากเลยครับสิป๊ามาเจอเพื่อนด้วย
ดู
โอ้โห สุดยอด อันนี้เกี่ยวกับนางฟ้าแน่เลย โอ้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูข้างบนนี่เลย เยอะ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  โอ้ยเดี๋ยวดูคนข้างบนนู่น ว้าว โอ้
หลังจากเราดูการแสดงโชว์จบแล้วนะคะ เราก็นั่ง shuttle bus กลับมาที่โรงแรมค่ะ แล้วก็มากินอาหารนะคะ ซึ่งวันนี้มื้อแรกของเราจะเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะทุกคน ซึ่งอาหารที่นี่เนี่ยอร่อยถูกปากนะคะ เพราะว่าจะเป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาติค่ะ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ เราไม่ได้ถ่ายไว้เยอะ เพราะว่าตอนนั้นหิวมากเลยค่ะ ก็เลยกินอย่างเดียวเลย แต่ก็อยากจะบอกว่าอาหารอร่อยค่ะ มีให้เลือกหลากหลายเลย คุ้มมากๆเลยค่ะ วันนี้เหนื่อยนะคะ แต่สนุกมากๆ ได้เปิดมุมมองใหม่ แล้วก็ได้เห็นอะไรใหม่ๆ แล้วก็ลูกก็มีความสุขด้วย เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ เราจะไปที่สวนสนุกนะคะ แล้วก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนด้วย ฝากกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยว EP สามมาเจอกันค่ะ